วันนี้อยากจะบอกว่าเยอรมันอากาศดีมากๆเลยค่ะทุกคน อยู่ดีอากาศก็กลับมาร้อน 3 วันแล้วอ่ะ อุณหภูมิอยู่ที่ 27-28 องศา ปีแรกเลยนะ งงมากเลยอะ แต่ก่อนหน้านี้อากาศมันค่อนข้างจะเย็นอยู่นะ อันที่จริงช่วงนี้เห็ดผึ้งหวานก็น่าจะออกได้แล้วนะ เพราะว่าคลิปก่อนๆก็ยังพอได้เก็บบ้าง วันนี้ก็เลยมาลุ้นว่าจะได้เห็ดผึ้งหวานบ้างไหม เคยมาเก็บเห็ดผึ้งหวานตรงนี้อยู่ ฟลุกมากเลยอ่ะ ดอกแรกจ้ะ ถ่ายรูปสวยๆมาเก็บไปเลยจ้ะ ขาเขาจะรอดหนอนไหมเนาะขาเขาอวบดีนะ อวบอ้วน น่ารัก มีอีกไหมเอ่ย ปกติตรงนี้มันจะขึ้นแบบหลายดอกเลยนะ ปีที่แล้วเขาตัดไม้ไง มันก็เลยทำให้เห็ดผึ้งหวานเราไม่ค่อยออก หันมาตรงนี้น่าจะเป็นเห็ดหนังไก่ค่ะทุกคน ดอกก็แห้ง ฝนไม่ตก ติดไป เห็ดผึ้งเกาลัดค่ะทุกคน ช่วงนี้เขากำลังออกเลยนะ เราต้องรีบเก็บค่ะ เพราะว่าเขามาเร็วไปเร็ว อร่อยด้วยนะ เพิ่งมาเก็บเมื่อ 2-3 วันก่อนเขาได้อยู่นะเนี่ย พอละ โอ้ย น่ารักอะ ไปต่อ เดินไปดูตรงข้างหน้าดีกว่า ปีนี้ก็ขึ้นเยอะกว่าปีที่แล้วอีกนะเนี่ย ตรงเนี้ย เดี๋ยวถ่ายให้ดูก่อนดีกว่า เต็มเลยดูดิ มันก็ขึ้นอยู่ที่เดิมอะเนาะ สวยๆ โอ๊ย ยุงจะยุง สวยงาม ดูสิ ตรงนี้แค่จุดเดียวนะเนี่ย ยังไม่ได้ไปตรงอื่นนะ สวยอะ สวย ดอกชบาชัดๆ ดอกชบาสีดำ โอ้ย ดอกเขาโตเต็มที่ ตะกร้าไป ตั้งกล้อง กล้องมันโหลมอ่ะ ก็เลยต้องแบบจับถอนมั่ง บางช่วงบางตอน ดอกยังเล็กๆอยู่ ถ้าฝนมันไม่ตกเนี่ยดอกมันจะแห้งหมดนะ ซีดหมด แต่ดูพยากรณ์อากาศไว้แล้วล่ะ อาทิตย์หน้ามันจะมีฝน เดี๋ยวเห็ดมันก็กลับมาชุ่มฉ่ำ ยุงจ้ะ ขนาดฉีดยากันยุงมาแล้วนะ วันนี้อากาศมันร้อนกว่าทุกวัน ยุงมันก็เลยออกอาละวาดค่ะทุกคน รอบหน้ายังมาเก็บได้อีกนะเนี่ย จ้า ที่เก็บไปนี่เอาไปตากแห้งไว้นะ ช่วงนี้เห็ดมันออกเยอะ กินไม่ทันค่ะทุกคน เฮ้ย พลาด เขาขึ้นกับหญ้ามอสสวยดี เอาดิ ล้นตะกร้าแน่เลยอะ ตอนนี้ตะกร้ามันก็จะเต็มแล้วอะ ยังมีอีกหลายจุดเลยที่ยังไม่ได้ไปอะ รอบหน้าแล้วกัน เราจะอยู่ในป่านานไม่ได้ก็เพราะยุงเนี่ยแหละค่ะทุกคน พอละ เราเก็บแค่ตรงนี้พอแล้วค่ะ กลับไม่หมดเดี๋ยวเราก็จะใส่ถุงค่ะทุกคน พกถุงมาด้วย เต็มพอดีเลยค่ะทุกคน ตะกร้าเห็ดอีกอันหนึ่งตรงนู้น เดี๋ยวไปเอาอีกอันหนึ่ง